แล้วครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับเรามาเล่นเกม Sandbox กันนะครับอันนี้ผมเก็บ quest ด้านหน้ามานะครับแล้วก็เก็บ ป้ายนะฮะ สบายๆไปเรื่อยๆนะฮะ เราเก็บป้ายครบแล้วนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมต่อเนื่องเลยนะครับ แซลมอนพาสต้า เสร็จ quest แล้วก็ไปต่อนะครับผม จุบเอาชิบหายแล้วกูจมน้ำเรียบร้อยครับผมอยู่ข้างล่าง สูงจัง โอเค เก็บ quest ที่เสียเวลาสุดก่อนนะฮะ อุฟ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  คือใครที่กลัวความสูงเล่นเกมนี้ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยหิววิวนะครับผมจริงๆแล้วก็จริงๆนะครับผมเพราะมันรู้สึกจริงๆนะฮะ ถ้าลองคุณใส่ VR แล้วลองกระโดดอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกยังไงครับ คุณจะรู้สึกว่าชิบหายแม่งสูงจริงๆ <laughs> ฉันทำได้ โอเค ในเมื่อเราทำได้แล้วเราก็โดดลงอย่างรวดเร็วลงไป ลงไป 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 Apologize for Ahan รู้สึกว่าอาฮันจะอยู่แถวๆนู้นมั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ Pavilion near Pavilion อยู่ใกล้ๆ Pavilion Pavilion อยู่แถวไหนฟ้าหาไม่เจออีก มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละนะ นั่นไงเจอแล้ว Pavilion อยู่ตรงนู้น Feed the Rose Robot Search of Rose Robot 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 รวดเร็วแบบดิจิตอลดิจิตอล แล้วก็ go back นะครับผมกลับไปที่บึงเป็ด
ผมชอบ
อะไรเหรอ เรียบร้อยฮะเราเก็บ quest บึงเป็ดเรียบร้อยอย่างรวดเร็วแบบดิจิตอลดิจิตอล quest รู้สึกจะมี13 quest นะครับ ถ้าเราเก็บหมดก็จะเร็วหน่อย จริงๆแล้วคนที่เล่นด่านเดิมๆก็จะจำได้นะว่ามันอยู่ตรงจุดไหนบ้าง แต่เอาจริงๆนะความเร็วที่คนเก็บ20นาทีภายในระยะเวลาเนี่ยผมพุ่งตรงนะครับผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ฮะ แม่งปลอมเปลือกแน่ๆผมบอกเลยนะ Sword Green Yellow Sword Green Pink Max Sword Green Blue Sword Green Pink Cecil Sword Green Pink Alfred เรียบร้อยฮะผ่าน quest คิดว่าน่าจะจบ quest ทั้งหมดแล้วล่ะครับไม่น่ามี quest อะไรละ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่ เข้ามาเพื่อที่จะมาดู อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะก็จะเป็น museum นะครับผมถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ ทุกจุดที่เราไปเราต้องถ่ายรูปไว้นะครับผมเพราะว่า เราจะได้ ไม่พลาดนะครับผมในการทำกิจกรรมอัลฟานะฮะ Alpha Pass ครั้งนี้เนี่ยถ้า ทำได้จริงๆนะครับผมหมายถึงว่าถ้าคุณสามารถทำได้1ใน 100จริงๆนะครับหรือ1ในอัตราส่วนที่เขาบอกนะครับผมคุณมีโอกาสที่จะได้รับถึง 30,000 ดอลลาร์นะครับผมแต่ พูดตรงว่าจากที่ผมดูนะครับสถิติที่เกิดขึ้นนะมีแต่พวกคนบ้าทั้งนั้นแหละครับผมที่ทำได้นะครับผม เพราะว่า เราไม่ได้อวยตัวเองว่าเราเก่งนะครับผมแต่เราดูระยะเวลานะครับผมแล้วเราก็ recheck นะคือคนที่ทำ20 นาทีได้นะมันจำเป็นต้อง มีหลายตัวนะครับผมไม่ตัวเดียวมันเล่นไม่ได้หรอกครับ20 นาทีเพราะมันจะไม่รู้ว่าส่วนไหนที่มันเป็นในนี่มันจะมีตัวหนึ่งที่แบบเล่นไปก่อนแล้วก็ อีกตัวหนึ่งเพื่อเล่นเก็บเวลานะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ แต่ก็ลองดูได้ครับสำหรับใครที่อยาก จะลองนะครับผมก็เอาตัวหนึ่งเปิดมาเพื่อจะลองทดสอบในด่านก่อนนะครับผมแล้วก็เก็บ stat ไว้ในเวลานะครับผมแล้วก็ เร่งแบบ fast play นะครับผมซึ่ง ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผมคิดว่าถ้า fast play จริงๆนะครับน่าจะได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะต้องบอกก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมป้อมนะครับผมแต่ว่านะขออนุญาต ลืมไปว่ามันมีกิจกรรมบางส่วนที่เกิดขึ้นเฮ้ยเดี๋ยว เหลือ quest หนึ่งนี่หว่า เอาอีก quest หนึ่งอยู่ไหนฟ้า
อืม
ปะปุยปะปุยเหลืออีก quest หนึ่ง อะไรกันเนี่ย เราเก็บ quest ได้หมดได้ยังไงกันเนี่ย อีก quest หนึ่งอยู่ไหนวะ อ๋อเจอแล้วอีก quest หนึ่ง ปาโทควิชโอเค green pink duck boat 1อ๋อไม่ใช่เหรอ pink 2 blue green pink 2 black white pink 2 blue green pink 2 orange red เรียบร้อยครับ quest ทั้งหมดจบเรียบร้อยแล้วโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องติดตามกันแล้ว subscribe เป็นกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ